สวัสดีครับ พบกันครั้งแรกนะครับกับการพัฒนาเตาเผาถ่านสะอาดถ่านคุณภาพสูงนะครับ ก็เป็นการใช้ไม้ไผ่เหลือใช้นะครับ เป็นการเผาสดนะฮะ เป็นการ เรียกได้ว่าล้างเตาเป็นครั้งแรก ก็กำลังทดลอง แล้วก็เพื่อที่จะหาจุดบกพร่องต่างๆของเตานะครับ ในการใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาเตาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับในการเผาก็ลักษณะต่างๆก็ อย่างที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับ เปิดเตาออกมานะครับ ลักษณะของ ภายในเตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขี้เถ้าที่เราเห็นนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นผู้พิทักษ์ถ่านของเราเลยทีเดียวนะครับ โอ้ได้ถ่านเยอะเลยนะครับ ถือว่าถ่าน ที่ได้มา คุณลักษณะนี่สวยมากครับ ดูครับ เป็นเศษไม้นะครับที่ตองเผาล้าง เผาประเดิมเผาล้างเตาครับ เผาเพื่อที่จะ เรียกได้ว่าไล่ความชื้น ดินเหนียวต่างๆที่เราใช้ ในการเคลือบเซรามิก ปูนทนไฟเซรามิกไฟเบอร์แล้วก็ดินเหนียวนะครับ ดูคุณลักษณะ ครับ สวยงามนะครับ ถือว่า โอเคครับ สวยเลยฮะ โอ้ ขนาดนี้ลดลงไปครึ่งกับครึ่งเลยนะฮะ จากปกติจะใหญ่กว่านี้เลยฮะ ก็ อบแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเผาก็ เหลืออยู่นิดเดียวนะครับ ก็เหมาะในการเอาไปทำความสะอาดและแช่น้ำดื่มได้ หุงข้าวได้ครับ รูปพรรณถือว่าโอเคครับ คัดลูกปิดก่อน อันนี้ก็จะเป็นถ่านที่สวยนะครับ ที่เราคัดไว้เอาไว้ใช้ประโยชน์ ในด้านอื่นๆต่อไปครับ ส่วนที่ไม่สวยก็จะเอาไปบดเป็นอาหารสัตว์นะครับ เป็นอาหารไก่ได้นะครับ วันนี้ต้องลากันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ